สวัสดีครับนะครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับนะครับ หลังจากบ่ได้พ้อกันโดนครับ มื้อนี้วันที่ 3 สิงหานะครับ 2567 นะครับ พบพ้อกับนะครับ ถ่ายบรรยากาศที่อาณาจักรสาวน้อยนะครับ โดมนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กับช่องบ่าวเบียร์ รถแห่ลำเพลิน Official นะครับ นะครับ ทักทายพี่น้องนะครับ ช่วงเช้าๆ ของวันที่ 3 ครับ ก็ตอนนี้ก็ทีมงานก็น่าจะพักผ่อนกันครับ นี่ ยังไม่มีใครตื่นเลยนะครับ บรรยากาศเงียบเหงานะครับ นะครับ อีกจักหน่อยเพิ่นก็น่าจะตื่นมาเฮ็ดเวรกันนะครับ นี่ โอ้ แปนดีครับ สะอาดสะอ้านนะครับ นี่ นี่ก็เวทีสาวน้อยครับ <laughs> นี่ก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ น่าจะลงโตแล้วมั้งครับนี่ สำหรับแนวหมุน เวทีหมุน ค่อยปรับค่อยแก้กันไปครับ แล้วก็ลงโตนะครับ นี่ อันนี้ก็ฉากครับ ฉาก บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นี่ก็ได้เพิ่งเดินทางมาถึงเนาะครับ นี่ มื้อนี้ก็สิเดินทางครับ ไปงานนะครับ คอนเสิร์ตพี่แมนมณีวรรณนะครับ ได้รับภารกิจเป็นบ่าวเบียร์ตู้ซิ่งเหมือนเดิม <laughs> นี่ก็จะเป็นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยังบ่ได้ทันปรับปรุงเลยครับ อาจจะเบิ่งเก่าๆ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็น่าจะรอให้เวทีนี้ออกงานนะครับ เปิดฤดูกาลวันที่ 31 แล้วก็สิออกงานเดินสาย แล้วก็จั่งสิเอาเวทีนี้เข้าไปนะครับ ซ่อมแซมบำรุงนะครับ หม่องใดแป้นมันชำรุด เพิ่นก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ ทาสงทาสีใหม่นะครับ เฮ็ดฉากนะครับ นี่นะครับ ลุยงานมาหนึ่งฤดูกาลเต็มๆ นะครับ ก็ที่นี่นะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ นี่ เวทีนะครับ อ่ะ นี่ครับ พาพี่น้องเบิ่ง คิดฮอดคิดถึงลำเพลิน บ่ได้พ้อกัน <laughs> 4-5 มื้อ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่อง วอร์มเครื่องจักหน่อยนะครับผม โอ้ ท่านมหาเราขึ้นไปยังเทิงๆ เนี่ย นี่ครับ ทีเดียวติด ทีเดียวติด <laughs> พี่ลำเพลินสุดหล่อ นะครับ อีกคันหนึ่งก็รู้สึกว่าวันที่ 5 นะครับ เดี๋ยวถ้าบ่มีหยังผิดพลาดมันก็เดี๋ยวมาโดมนะครับ สำหรับนิวจีก้านะครับ นิวลำเพลินนะครับ เราก็สิเดินทางกลับมาฮอดพอดีครับ เดี๋ยวพ้อกันนะครับ นี่นะครับ ไปถ่ายคลิปนะครับ หรือว่าอาจจะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถ่ายคลิปไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะนะครับ นี่ครับ ระบบลมมันก็ มันสิอ้าจักหน่อยนะครับ เวลาลมมันหมดครับ รถมาจอดใกล้ๆ อันตรายครับ เพราะว่าลางเทื่อมันบ่มีตัวล็อกไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันเปิดลงมาเองเลยนะครับ นี่ก็เป็นคราบนะครับ เพราะว่าจอดตากฝนนะครับ น้ำไหลนะครับ สีมันแตกนะครับ อันนี้เป็นนี่ครับ คราบสนิมไหลออกมานะครับ ล้างไว้เช็ดไว้ก็ฝนตกใส่คือเก่าครับ นี่นะครับ ปกติเขาจะจอดในโดมนะครับ จอดในโดมนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็จะใส่นะครับ สำหรับซ้อมนะครับ นี่เวลาลมมันเต็มมันก็เข้าครับ เข้าสนิมครับ เวลามีลมมาเลี้ยง ระบบมันนะครับ ก็มารอลุ้นว่าสิเป็นจั่งใดครับ สำหรับรถแห่นะครับ เห็นบางท่านก็ว่าคันนั้นเป็นหน่วย 3 นะครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจว่าคันนั้นก็น่าจะมาแทนลำเพลินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นน่าจะเอาตามที่บอสเพิ่นเคยเว้าไว้ก็นะครับ สองคันกำลังพอดีนะครับ กำลังดูแลนะครับ พอดี มาเบิ่งว่าสรุปสิเป็นจั่งใดนะครับ สรุปว่าลำเพลินนี่สิได้เป็นนิวลำเพลิน หรือว่าลำเพลินคันนี้สิยังอยู่คือเก่านะครับ ก็รอเบิ่งครับ รอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะนะครับ นี่ อันนี้บรรยากาศห้องซ้อมดนตรีนะครับ ทีมงานก็น่าจะพักผ่อนกันเบิดนะครับ สำหรับอาจารย์นักดนตรีของเรา ครับ ความสูงก็ส่ำกันนะครับ นี่ แต่ว่าความยาวลำแพนสิยาวกว่าประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณศอกกว่าๆศอกหนึ่งเนี่ยแหละไป สวัสดีครับ แอดมินเป็นไงกำลังถ่ายคลิปนะครับ <laughs> โอ้ผู้สาวทางไหนเนาะครับผม <chuckles>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามื้อนี้คือได้เข้ามา
ไอ้สิไปงานคอนเสิร์ตครับ
อ๋อ อ๋อ ที่ว่ามินิคอนเสิร์ตของเสด็จแบนของพี่แมนใช่ไหมครับ
แม่นครับ
อยู่จังหวัดใดนี่
ผมอยู่สารคามครับ
ฮะ มินิคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดไหน
อ๋อ <chuckles> อยู่นวนครครับ <laughs> หยอกหยอก <laughs>
โอ้ยบ่าวเบียร์ อยู่นวนคร
แม่นครับ
สุดยอดนี่ครับ ทีมงานก็
อะแฮ่ม
ได้เดินทางไปก่อนยังหรือจั่งใดคือรอขึ้นรถไป
ครับรอขึ้นรถไปครับ
อ๋อ มื้อนี้ครับมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับ มีมินิคอนเสิร์ตที่ว่าเป็นของพี่แมนมณีวรรณนะครับอยู่ที่
ครับ แม่นครับผม นวะครับ
นวนครนะครับเนาะโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
นะครับ คือแต่งตัวหล่อแท้ครับมื้อนี้ครับ
ที่อยู่ ทางนวนครนะครับก็ติดตามนะมื้อนี้ไปทำหน้าที่นะครับ
อ๋อ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ไป
อืม
ทำหน้าที่แอดมินนะครับ
ครับ
โดยที่พ่อโจท่านสิได้สอนเรียนโซเชียลนะ นี่แหละเรื่องที่เรากำลังถ่ายเพิ่นก็สิสอนหลาย
อืม ครับ
ๆ เรื่องบ่ว่าสิการทำโซเชียลทำยังไงให้มีผู้ชมให้
ครับ
ถูกใจผู้ชม หรือ
อืม
ทำยังไงให้มียอดวิวสูงอย่างนี้นะครับเนาะหลาย
อืมครับ
ๆอย่างนะครับผม
ครับ
แต่ก็รอติดตามครับรอติดตาม
ครับ
บ่าวเบียร์กินข้าวมายังครับ
ยังครับ
กินข้าวนำกันครับเดี๋ยวกินข้าวสิได้ออกไปนะ
ครับ เห็นหน้าแอดมินใหม่ก็อิ่มแล้วครับ
อ๋อ
หยอก ๆ ๆครับ
อันนี้เราใช้คลิปเลยแม่นบ่นี่
<chuckles> โอ้
โอ
เว้าเล่นครับ เว้าเล่น <laughs> มันเป็นคอนเทนต์ครับ
้ยเฮ้ยคนทางบ้านสิว่าจั่งใดน้อ ผมนึกว่าแต่สตาร์ทรถแห่แล้วนึกว่ารถแห่สิออกงาน
บ่ครับ สตาร์ต ไอ้วอร์มเครื่อง วอร์มนี่ซื่อๆครับ
อ๋อ
ครับ
อ่ะโอเคนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ เดี๋ยววันที่ 5พ้อกันครับ
ตาม
คันใหม่ครับ
ฤดูกาลหน้า
วันที่5นี่ครับวันที่ 5
วันที่ 5ก็มีอยู่ไสครับ
บ่เพิ่นสิเอารถมาส่งแหม
อ๋อ เข้าใจแล้ว เอารถแห่คันใหญ่
อืม
เสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังแต่ว่า
มีแต่แชสซีอะมา
อ๋อ เห็นบ่าวเบียร์ได้ลงไว้อยู่ เห็น
ครับ
เนี่ยอาจารย์เบียร์เพิ่นได้ลงไว้อยู่ว่าโอ้ได้รถเท่นะ
ครับ รอครับ
สุดยอดเลยสุดยอด
เฮ้ย โอเคครับ เอา
เอาโอเค
นะครับ คลิปนี้บ่าวเบียร์ก็จะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ นี่นะครับ คลิปหน้าพบปะกันใหม่ครับ นะครับ ม่วนๆ กันเด้อครับ สวัสดีครับผม